ดูโฆษณา สามสิบ วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บางที มันอาจจะเพื่อทำให้เธอติดหนี้บุญคุณฉันก็ได้ ฉันปล่อยหล่อนไป เลยถูกควักก้อนเนื้อที่แขนซ้ายออกไปสิบกว่าก้อนเพื่อทำการลงโทษ แต่หล่อนก็ยังกลัวฉันอยู่ดี พอถอนตัวออกจากพรรคกษัตริย์นิยม ฉันก็พบว่าเธอมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ฉันไม่กล้าพูดคำว่าชอบออกมา คิดแต่ว่าจะปกป้องหล่อนตลอดเวลาก็พอ อาจิ้ง ฉันพาเธอไปเล่นที่สนามม้าอีกดีไหม ตอนนี้เราไปซื้อชุดขี่ม้ากันก่อนเถอะ
อืม เอาสิ
ในฐานปฏิบัติการนั้น ฉันไม่เคยเห็นหล่อนยิ้มมาก่อน หล่อนยิ้มแล้วสวยมากจริงๆ เธอชื่ออาจิ้ง ฉันชื่อเจียงหลิน เธอเป็นคนที่ฉันเป็นภรรยาที่ฉันชอบมานานแล้ว ในเมื่อพระเจ้าประสงค์ให้เธอลืมทุกสิ่ง งั้นฉันจะพาเธอไปเริ่มต้นใหม่แล้วกัน พูด พูดอะไรน่ะ แล้วฉันคือใคร หล่อนจำฉันไม่ได้ เธอเป็นคนอ่อนแอโดยธรรมชาติ ไม่เหมาะที่จะเป็นนักฆ่า อยู่ที่นี่ต่อไปเธอต้องตายแน่ ฉันได้ยินว่าเธอมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง ฉันจะหาวิธีให้เธอหนีออกไป ทำไมล่ะ พอได้ยินข่าวคราวของชิงโจวจากเย่หัวแล้ว ฉันก็โล่งใจขึ้นมาก ตอนนี้ฉันถึงเข้าใจ ขอแค่รู้ว่าชิงโจวไม่เป็นอะไร ฉันก็จะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น แต่สุดท้ายก็ต้องไปไปเห็นด้วยตาตัวเองซะหน่อย ฉันหาทางไปไท่หยวนให้ได้แล้วล่ะ แต่ว่าฉันควรจะไปยังไงถึงจะไม่ให้พวกพรรคกษัตริย์นิยมสงสัย ท่านนายพลครับ ผมมีเรื่องจะรายงานท่านครับ ว่ามาสิ มีคนเห็นเฉิงมั่งกับเฉิงอี้สองพี่น้อง ที่เมืองผิงเฉิงครับ พวกเขายังมีชีวิตอยู่เหรอ เราอยู่หยุนหนานมาสักพักแล้ว พวกพ้องก็ไม่มีทางยอมรับผิดหรอก พวกเขา สองพี่น้องน่าจะรอด หลังจากที่ฉันขโมยเครื่องบินมาเดิมที คิดว่าตระกูลเฉิงจะสร้างปัญหา ไม่นึกเลยว่าพ่อเฉิงเมิ่งถูกลอบฆ่า เฉิงเมิ่งกับเฉิงอี้ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่ว่าจะพูดยังไงตอนนี้ฉันก็เดือดร้อนในตอนนั้น ตระกูลเฉิงก็ได้รับฉันไปเลี้ยงดู แต่ฉันก็ขโมยเครื่องบินของพวกเขาไป ฉันทำเรื่องมากเกินไปแล้วสินะ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว พวกเขาคงหมดหนทางแล้ว เลยอยากมาเป็นพันธมิตรกับฉัน และจุดมุ่งหมายต่อไป ก็คือไท่หยวน ก่อนหน้านี้คุณเคยพูดว่าตระกูลจิ้นแห่งไท่หยวนกับตระกูลเฉิง มีความสัมพันธ์กันดีเสมอมา แต่ทำไมพวกเขาไม่ตรงไปไท่หยวนแต่กลับมาหาคุณที่เมืองผิงเฉิงก่อนล่ะครับ ฮึ มิตรภาพทางการเมืองทั้งหมดอยู่พื้นฐานของความเท่าเทียม ตอนนี้เฉิงเมิ่งและเฉิงอี้หนีออกยูนนาน เหมือนกับหมาจนตรอก พวกเขาไปหาตระกูลจิ้นที่ไท่หยวนโดยตรง พวกเขาก็จะถูกเฆี่ยนตีน่ะสิ ไปสั่งคนเตรียมที่อยู่อาหารเสื้อผ้าค่าเดินทางให้เฉิงเมิ่งกับเฉิงอี้ ตอนที่ขโมยเครื่องบินเฉิงเมิ่ง ฉันปิดบัง ฉันถือว่าเขาเป็นพี่น้องกับฉัน สมมุติว่าพวกเขาต้องการยืมแรงผลักดันของฉันเพื่อสนับสนุนพวกเขาที่ไท่หยวน ฉันก็จะยินดีช่วยพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น ชิงโจวก็อยู่ที่ไท่หยวนด้วย ฉันจะใช้โอกาสนี้ไปเยี่ยมเธอที่ไท่หยวนได้พอดิบพอดี อืม ฉันตัดสินใจแล้ว หลังจากนี้ก่อนที่จะไปไท่หยวน ฉันจะสืบคดีของมู่ซื่อกับซูเฟยให้กระจ่างให้เร็วที่สุด สามวันต่อมา มีปัญหาตรงไหนกันแน่ ทำไมคดีนี้ตรวจสอบยังไงหลักฐานก็ไปอยู่ที่ชิงโจวตลอดล่ะ แล้วสมมุติว่ามู่ซื่อไม่ได้ฆ่าตัวตาย งั้นตอนที่เขาตายทำไมเขาถึงยิ้มล่ะ เข้ามา ในเวลาแบบนี้ ใครกันนะ ท่านนายพล คุณเฉิงอี้มาหาคุณครับ เชิญหล่อนเข้ามาเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาวางแผนจะออกเดินทางไปไท่หยวนแล้วสินะ
คนรักของอาจิ้งที่ท่านอาจารย์พูดถึงนะคะ ก็คือคุณชายเหยียนนะ คนที่เป็นฝาแฝดกับคุณหนูเหยียนที่เป็นเพื่อนกับชิงโจวอะค่ะ แต่ในความเห็นของนิชานะ อาจิ้งก็ไม่ได้รักคุณชายเหยียนขนาดนั้นปะ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามอีกทีนะคะว่าตกลงอาจิ้งจะไปตกอยู่ในมือใครแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อุ๊ยลุ้นจังเลย